สวัสดีค่ะ วันนี้ Chaowaa มาพร้อมกับ iPad ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ นี้เอง
ไม่ว่าจะเป็น iPad Gen แปด หรือ iPad Air สี่
ดีไซน์หรือว่าสเปคจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ แล้วก็มาในส่วนของดีไซน์นะคะ เริ่มจาก Gen แปด ก่อนเลย ลูกค้าจะเห็นว่ามันมีความดั้งเดิม ปุ่ม Home Touch ไอ ดี อยู่ด้านล่างนะคะ ตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมขอบโค้ง ด้านล่างมี Smart Connector เอาไว้เชื่อมต่อกับ Smart Keyboard เลย พร้อมกับรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ แตกต่างจากที่ตัว Air สี่ ค่ะ Air สี่ ค่ะ ลูกค้าจะเห็นว่ามันเหมือน iPad Pro มากเลย แตกต่างกันแค่ตัวหลังกล้องเท่านั้นเอง ส่วนลูกค้าตกใจไหมเอ่ยว่า ปุ่ม Touch ไอ ดี ไปไหน อยู่ที่ปุ่มด้านบน Power เช่นเดียวกันค่ะ เขาให้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ในการสแกนนิ้ว แล้วก็ปุ่ม Power On ภายในตัวค่ะ ส่วนในเรื่องของดีไซน์ iPad Air สี่ นะคะ ดีไซน์รูปลักษณ์หน้าจอที่เต็มกับมีขอบเหลี่ยมขึ้นมา ลำโพงข้างบนมีพร้อมมา สอง ตัว ข้างล่างพร้อมอีก สอง ตัว สเตอริโอกันเลยทีเดียวนะคะ แถบขวามือนะคะจะเป็นตัวเชื่อมต่อกับ Apple Pen ส่วน Smart Connector นั้นจะอยู่ด้านหลังของตัว iPad Air สี่ นี่เลยค่ะ ไม่มีรูหูฟังนะคะ สามารถเสียบกับรูพอร์ตชาร์จได้เลยค่ะ มาในเรื่องของขนาดนะคะ เปรียบเทียบกับทั้งสองข้างแล้วรู้สึกได้เลยค่ะ ในขนาดของ Gen แปด นั้นอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ กรัมนะคะ ส่วน Air สี่ อยู่เพียง สี่ร้อยห้าสิบแปด กรัมเท่านั้นเอง ต่างกันแค่ สามจุดสอง กรัมเองนะคะ ส่วนในชิปของ Gen แปด นะคะ อยู่ที่ เอ สิบสอง Bionic ค่ะ ที่อยู่ใน iPhone เท็น อาร์ เท็น เอส ที่เปิดตัวไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วนี้เองค่ะ ส่วนกับ iPad Air สี่ นะคะ จะเป็นตัวชิปเดียวกับ สิบสอง ที่เพิ่งเปิดตัวไปเลย มีมาก่อน สิบสอง อีกค่ะ เป็นตัว เอ สิบสี่ Bionic นั่นเอง ส่วนในเรื่องของกล้องนะคะ เลนส์ทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็นเลนส์เดียวกันเลยค่ะ ความละเอียดของ Gen แปด นะคะ เรามาดูกันเลย เริ่มที่กล้องหลังนะคะ กล้องหลังเนี่ยความละเอียดเขาจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนกล้องหน้าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนกล้องหลังของ iPad Air สี่ นะคะ อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนกล้องหน้าจะอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลค่ะ ในเรื่องระบบเสียงนะคะ ใน Gen แปด มีลำโพงสองตัวเหมือนกัน ลำโพงจะออกมาจากด้านล่างเพียงฝั่งเดียว ส่วนของ Air สี่ ถึงแม้จะมีลำโพงเหมือนกัน แต่ลำโพงของ iPad Air จะเป็นลำโพงแบบคู่แนวนอน ถ้าจับ ไอแพด เป็นแนวตั้ง เสียงของลำโพงจะออกรูด้านล่างซ้ายหนึ่งรู ด้านบนซ้ายอีกหนึ่งรู ถ้ากลับด้านเป็นแนวนอน เสียงจะออกทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยค่ะ จะทำให้เสียงของ iPad Air สี่ มีระบบสเตอริโอมากกว่า และดูหนัง เล่นเกมฟังเพลงนี่ได้ดีเลยค่ะ เจ้าตัว iPad Air สี่ เครื่องนี้นะคะ มาในสี Rose Gold ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ หน้าจอเป็น Lightning Retina สิบจุดเก้า นิ้ว การแสดงผลแบบ True Tone เคลือบสารกันแสงสะท้อนค่ะ ตัวเครื่องบางเพียง หกจุดหนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ ส่วนเจ้าตัว iPad Gen แปด เครื่องนี้นะคะ มาในสีเทา Space Gray ความจุ สามสิบสอง กิกะไบต์ หน้าจอขนาด สิบจุดสอง นิ้ว Retina Display ค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยากทำงานแบบมือโปรมืออาชีพ ขอแนะนำเป็น iPad Air สี่ นี้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะถ่ายวิดีโอภาพแบบ โฟร์ เค ด้วยกล้องหลังที่มีความละเอียดถึง สิบสอง ล้านพิกเซล ถ่ายเสร็จแล้วลูกค้าสามารถที่จะตัดต่อคลิปด้วยโปรแกรมที่ทาง Apple เขามีมาให้ได้เลย เครื่องมือของเขาเหมือนมีมือโปรมาตัดต่อให้เองเลยค่ะ มาถึงในเรื่องกล้องหน้าที่มีความละเอียดอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะคะ ในช่วงโควิดแบบนี้การทำงานแบบ work from home ก็อาจจะมีการประชุมออนไลน์ไปด้วย ความละเอียดที่กล้องมีมาให้จึงสามารถ FaceTime แบบ Full เอช ดี ใบหน้าคมชัด ไมโครโฟนและเสียงที่ออกมาแบบชัดเจนด้วยเช่นกัน การพรีเซนต์งานก็เป็นเรื่องง่ายไปเลยค่ะ เหมือนเราทำงานนั่งอยู่ในออฟฟิศ หากมีการแก้ไขงานหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมก็จะสามารถแก้ไขได้แบบ Real Time ด้วยปากกา Apple Pencil ที่น้ำหนักเบาเหมือนจับดินสอแต่ทำงานได้ล้ำกว่า พร้อมฟีเจอร์ใหม่ของการทำงานที่ทำงานคู่กับ iPad Air สี่ นี้ ใช้ให้บุคคลอื่นแก้ไขร่วมกันได้อีก ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ที่ไหนก็ตามสะดวกแบบนี้พลาดไม่ได้นะคะ การใช้งานแบบทั่วไปแต่เน้นสะดวกสบายพกพาติดตัวง่ายได้ด้วยเจ้า iPad Gen แปด แบบเซลลูล่าที่ Chaowaa อยากนำเสนอที่พิเศษไปกว่านั้น ลูกค้าของทาง Chaowaa เท่านั้นนะคะ สามารถเลือกกำหนดความเร็วของอินเทอร์เน็ตได้ด้วยตนเอง ตามความต้องการถึงเน็ตความเร็วสูงสุดไปเลย อัปโหลดไฟล์ใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัว ทาง Chaowaa มีบริการซิมการ์ดเบอร์โทรศัพท์มาให้พร้อมกับเครื่องแล้วค่ะ Apple นะคะ เปิดตัว Gen แปด มาในราคา หนึ่งหมื่นห้า ห้าพันเก้าร้อย ส่วน Air สี่ นะคะ เปิดตัวมาในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ถ้าเอ๊ะ ถ้าลูกค้าอยากใช้แต่ไม่อยากซื้อนะคะ Chaowaa มีบริการให้คุณเช่าแล้วนะคะ เพียงแค่แคปชั่นหน้าจอนี้เลย และส่งมาที่ Line แอด Chaowaa นะคะ รับไปเลยค่ะ สิทธิโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าไปเลยค่ะ
ติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด Chaowaa โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ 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 หรือดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Chaowaa ดอท คอม ค่ะ